วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เอง เขาสามารถพูดไทยได้ เราลองฟังเรื่องราวจากปากของเขาเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ณรงค์ เรื่องมันก็จะมีดังนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟัง
ผมจำวันแรกที่เจอเธอได้ดี มันเป็นวันที่ฟ้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เหมือนโลกเองก็ยังลังเล ว่าควรเปิดโอกาสให้เราสองคนรู้จักกันไหม ผมอยู่ในกลุ่มนักศึกษาแลกเปลี่ยน ส่วนเธอก็มาจากฝั่งประเทศที่สื่อบ้านผม มักจะพูดถึงในแง่ลบเสมอ คุณเคยฟังข่าวที่เล่าว่าอีกฝั่งไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ผมก็โตมากับอะไรแบบนั้นแหละ จนบางทีผมเองก็เริ่มเชื่อโดยไม่รู้ตัว แต่เธอทำให้ผมเริ่มสงสัยในสิ่งที่ผมเคยได้ยินมา เธอไม่ได้พูดไทย แต่เราคุยกันด้วยภาษาอังกฤษแบบงูงูปลาปลาที่สุดท้ายก็กลายเป็นภาษาหัวใจมากกว่า เธอยิ้มเก่ง หัวเราะเบาๆ เวลาผมพูดผิด และมีสายตาที่เหมือนอ่านใจคนได้ คุณรู้ไหม เราใช้เวลาทั้งเดือนแรกแค่เดินเล่นในเมืองด้วยกัน ถามเรื่องวัฒนธรรม ถามว่าเด็กฝั่งเธอชอบกินอะไร ฟังเพลงแบบไหน แล้วก็หัวเราะกับความต่างที่กลับกลายเป็นสิ่งน่ารัก แต่แน่นอนครับ เรื่องมันไม่ได้ง่ายแบบนิทานหรอก ตอนที่ความรู้สึกมันเริ่มจะกลายเป็นมากกว่าเพื่อน ข่าวบ้านเมืองก็เริ่มร้อนแรงขึ้น สื่อเริ่มพูดถึงความตึงเครียด การเมืองเริ่มพูดถึงศัตรู และครอบครัวผม พอรู้ว่าเธอมาจากไหน แม่ผมถึงกับเงียบไปนาน แล้วพูดแค่คำว่า ระวังตัวนะลูก ผมก็เข้าใจแม่นะครับ แต่ใจมันก็เป็นใจ มันเลือกไปแล้ว เราสองคนรู้ดีว่าเรามาจากประเทศที่มีปัญหากัน แต่ผมบอกเธอแบบนี้ทุกครั้งเวลาเธอถามว่าเราจะไปกันได้จริงเหรอ ผมบอกเธอว่าประเทศอาจจะทะเลาะกัน แต่หัวใจเราไม่ได้เลือกด้วยพรมแดน แล้วเราก็พิสูจน์ให้เห็นว่ารักมันไม่ต้องการพาสปอร์ต เราเริ่มหาทางทำให้ครอบครัวเข้าใจกัน เริ่มเรียนรู้ภาษาของกันและกัน เธอเริ่มพูดไทยได้ทีละคำ ส่วนผมก็เริ่มฟังเพลงบ้านเธอได้โดยไม่เปิดแปล มันไม่ได้สวยหรูตลอดหรอกครับ มีน้ำตา มีคำพูดแรงๆ มีคืนที่เรานั่งเงียบไม่รู้จะไปต่อยังไง แต่ทุกครั้งที่ผมจะถอย เธอก็จะยื่นมือมาแล้วพูดว่า อย่าปล่อยมือฉันนะ และผมก็ไม่เคยปล่อย จนวันนี้เราอยู่ด้วยกันในเมืองที่ไม่ใช่ของผมหรือของเธอ แต่เป็นเมืองกลางที่เราสร้างขึ้นมาจากความเข้าใจ จากความพยายาม และจากความรัก ผมไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตประเทศเราจะดีกันไหม แต่ผมเชื่อว่าถ้ามีคนอีกแค่หนึ่งคู่ที่กล้ารักกัน แม้จะอยู่คนละฝั่งของเส้นแบ่งประเทศ โลกมันก็คงจะอบอุ่นขึ้นอีกนิด อย่างน้อยก็สำหรับผมกับคุณ
ผมยังจำวันนั้นได้ดีเลยครับ วันที่เขาประกาศข่าวว่า เกิดเหตุปะทะชายแดน จากที่เคยแค่ตึงเครียด มันกลายเป็นความรุนแรงจริงๆ ผู้คนเริ่มตื่นตระหนก สื่อต่างประเทศรายงานต่อเนื่อง แล้วในที่สุด ข่าวร้ายที่สุดสำหรับผมก็มาถึง เธอถูกส่งตัวกลับประเทศทันที ไม่มีคำบอกลา ไม่มีแม้แต่เวลาจะกอดกันครั้งสุดท้าย เจ้าหน้าที่บอกว่าเพื่อความปลอดภัย แล้วก็บอกให้ผมเข้าใจสถานการณ์ ผมยืนอยู่หน้าหอพักของเธอในวันที่รถของสถานทูตมารับไป เธอไม่ได้ออกมาหาผมด้วยซ้ำ ผมไม่รู้ว่าเธอร้องไห้อยู่หรือเปล่า แต่ผมน่ะยืนอยู่นั่นทั้งคืน ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หลังจากวันนั้น ผมพยายามทุกทางที่จะติดต่อเธอ ผมส่งข้อความไปในทุกช่องทางที่เคยใช้ ส่งอีเมล พิมพ์จดหมาย ยอมสมัครแอปที่ไม่เคยใช้ แค่หวังว่าเธอจะเห็นข้อความผม แต่เงียบ ทุกอย่างเงียบ เหมือนโลกฝั่งนั้นถูกปิดตาย เหมือนความรักของเราถูกลบออกจากสารบบระหว่างประเทศ คุณรู้ไหมครับ มันทรมานกว่าการถูกปฏิเสธอีกนะ การที่ไม่รู้ว่าเธอสบายดีไหม อยู่ที่ไหน คิดถึงกันหรือเปล่า หรือเธอลืมผมไปแล้ว ผมยังเก็บของของเธอไว้อยู่เลย เสื้อคลุมที่เธอลืมไว้บนโซฟา กลิ่นของน้ำหอมจางๆ ยังติดอยู่ โพสต์อิทที่เธอแปะไว้หน้าโต๊ะทำงานผม เขียนว่า Don't forget to smile today smile ผมอ่านมันทุกวันจนตัวอักษรเริ่มซีด ข่าวสงครามยังไม่จบ บางวันก็มีภาพของการยิงปะทะ บ้านเรือนพัง ผู้คนหนีตาย ผมพยายามมองหาว่าเธอจะอยู่ในกลุ่มคนที่รอดไหม จะมีภาพของเธออยู่ตรงไหนบ้างไหม แต่ไม่เคยมี แล้วคุณรู้ไหมครับ คนเรามักพูดว่าเวลาเยียวยาทุกอย่าง แต่เวลาสำหรับผมมันกลับทำให้ความคิดถึงมันฝังลึกขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแผลที่ไม่ได้เยียวยา แต่กลับฝังลึกเข้าไปในกระดูก ทุกคืน ผมยังนั่งดูภาพที่เราถ่ายด้วยกัน ฟังเพลงที่เธอเคยเปิดในหูฟัง แล้วหัวเราะกับสำเนียงงงๆที่เราสอนกัน คุณเคยรักใครจนแค่คิดถึงก็เจ็บไหมครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกไหม ไม่รู้ว่าวันหนึ่งฟ้าจะกลับมาเปิดทางให้เรา หรือเปล่าถ้าคุณเจอเธอนะครับ ฝากบอกเธอด้วยว่า ผมยังรออยู่ที่เดิม ที่ม้านั่งในสวนสาธารณะที่เราเคยนั่งกินขนมปังกัน ผมยังไปที่นั่นทุกสัปดาห์ เผื่อว่าวันหนึ่งเธอจะกลับมาแล้วถามผมว่า ยังไม่เบื่อรอฉันอีกหรอ แล้วผมก็จะยิ้ม แล้วตอบว่า ผมบอกแล้วไงว่าจะไม่ปล่อยมือคุณ สงครามมันไม่เคยยั่งยืนหรอกครับ มันก็เหมือนพายุ แม้จะรุนแรงแค่ไหน สุดท้ายมันก็ต้องจางลง แล้ววันหนึ่ง มันก็สงบจริงๆ หลังจากผ่านไปเกือบ 30 ปี ตอนนั้นผมแก่แล้วครับ ผมหัวงอก เดินช้า ต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัว แต่ใจผมยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่หญิงสาวคนนั้น ที่ผมห้ามใจไม่ให้ลืมไม่ได้เลย
ผมตัดสินใจเดินทางข้ามประเทศ ถือพาสปอร์ตที่หน้าหนังสือเต็มไปด้วยรอยประทับเก่า แต่ไม่มีแม้แต่หน้าหนึ่งที่เคยเดินทางไปประเทศของเธอ ผมไม่รู้ว่าเธอจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเธอจะยังจำผมได้ไหม แต่ใจผมมันสั่งให้ไป เหมือนวิญญาณของผมจะไม่มีวันสงบ ถ้าไม่ได้พบเธออีกครั้ง และในวันที่ผมไปถึง เมืองของเธอเปลี่ยนไปเยอะมาก ไม่มีร่องรอยสงคราม ไม่มีเสียงปืน ไม่มีทหาร มีแต่ผู้คนที่เดินจูงลูกหลาน ชีวิตที่ดูสงบ แบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผมใช้เวลาหลายวันตามหาเธอ ถามชื่อ ถามรูป จนในที่สุดก็มีผู้หญิงคนหนึ่งจำเธอได้ เธอพาผมไปยังบ้านหลังหนึ่ง บ้านไม้สองชั้น มีสวนเล็กๆ และรอยยิ้มอบอุ่นของเด็กๆ ที่วิ่งเล่นกัน แล้วเธอก็ออกมา ใช่ครับ เธอ แก่ลงไปเยอะ แต่แววตายังเหมือนเดิม เหมือนที่ผมจำได้ไม่มีผิด แววตาที่เคยยิ้มให้ผมใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณะ แววตาที่เคยพูดว่า อย่าปล่อยมือฉันนะ เธอเดินมาเห็นผม ชะงักเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มเจื่อนๆ แล้วพูดชื่อผม เสียงเธอสั่นนิดๆ แล้วเธอก็บอกว่า เธอแต่งงานแล้ว มีลูก มีครอบครัวที่อบอุ่น ผมได้แต่ยิ้มตอบเธอ ยิ้มทั้งที่ข้างในรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลงเงียบๆ เธอบอกว่าเธอรอผมอยู่หลายปีมาก รอจนสงครามมันกินใจเธอไปจนหมด รอจนคำว่ารักมันเปลี่ยนเป็นยอมแพ้ จนวันหนึ่ง เธอต้องเดินต่อ เพื่อไม่ให้ตัวเองจมอยู่กับอดีต ผมไม่ได้โกรธเธอเลยครับ ไม่แม้แต่เสี้ยววินาที ผมแค่รู้สึกเสียใจ เสียใจที่สงครามพรากเราไป เสียใจที่หัวใจคนเราไม่สามารถต้านกาลเวลาได้ ผมขอตัวกลับประเทศในวันรุ่งขึ้น ไม่มีอะไรติดตัวมานอกจากภาพของเธอในวัยชรา และเสียงเธอที่พูดว่า ฉันดีใจที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เถอะ หลังจากวันนั้น ผมใช้ชีวิตอยู่ลำพังในบ้านหลังเดิม ห้องที่มีรูปเราติดผนัง เสื้อคลุมของเธอยังอยู่ตรงโซฟาเดิม โพสต์อิทใบเล็กๆ ยังแปะอยู่ที่โต๊ะทำงาน แต่อักษรมันเลือนจนเกือบอ่านไม่ออกแล้ว ผมไม่มีลูก ไม่มีภรรยา ไม่มีใครรู้เรื่องเรามากนัก ยกเว้นคุณที่นั่งฟังผมอยู่ตรงนี้ คุณรู้ไหมครับ บางคนเกิดมาเพื่อรักแค่ครั้งเดียว ถึงแม้ปลายทางมันจะไม่ใช่การได้ครองคู่ แต่มันก็ลึกซึ้งพอจะอยู่ในใจไปจนวันตาย ผมยังนั่งที่สวนเดิม ยังเปิดเพลงเก่าในหูฟัง ยังนั่งเงียบๆ แล้วหลับตา เหมือนได้ยินเสียงเธอหัวเราะอยู่ข้างๆ อีกครั้ง บางรักมันไม่สมหวัง แต่มันก็จริงพอที่จะอยู่ในความทรงจำจนวันสุดท้ายของชีวิต เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวของผม หวังว่าคงจะมีคนชอบบ้างนะครับ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับพี่ณรงค์ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ หวังว่าเพื่อนๆ คงชอบคลิปนี้กันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ